สวัสดีครับไม่มีความสำเร็จไหนครับที่ไม่ต้องใช้ความพยายามครับ สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการครับ เกษตรบ้านๆ ปักหลักทำกินเกษตรพออยู่หนุ่มโพธิ์ไทร Channel นะครับขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับพี่น้องครับ ช่องเกษตรผสมผสานมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ผมหนุ่มโพธิ์ไทรพาพี่น้องนะครับมาชมไผ่ซางหม่นที่บ้านหนุ่มโพธิ์ไทร นะครับไม้ลำไยปลูกได้มา 7-8 ปีแล้วครับพี่น้องครับ ลงทุนปลูกซื้อแขนงนะครับที่เป็นหนอมาประมาณ10แหนงนะครับตอนนี้แตกกิ่งก้านสาขาเป็น ร้อยๆครับพี่น้องครับครับที่บ้านสวนหนุ่มโพธิ์ไทรนะครับเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับมีผักผลไม้ตามสไตล์ที่ เจ้าของเฮ็ดได้นะครับที่เจ้าของเฮ็ดได้ นะครับหนึ่งในหันครับผมหนุ่มโพธิ์ไทรปลูกไผ่ซางหม่นครับพี่น้องครับ ปลูกไผ่ซางหม่นที่ ให้พี่น้องนะครับได้เห็นอยู่ด้านหลังนี่แหละนะครับไผ่นี่ดีนะครับพี่น้องครับ จุดเด่นก็คือ ลำใหญ่ครับ ลำสีใหญ่ นะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ ใส่ประโยชน์นะครับ กินทั้งนอก็ได้ นะครับลำก็ได้ครับพี่น้องครับบ่แม่นกินลำนะครับใส่ประโยชน์จากลำครับ ไผ่ซางหม่นเนี่ยจะหู้น้อย นะครับเนื้อหนาครับพี่น้องครับลำใหญ่ หนามบ่มีครับพี่น้อง หนามบ่มีมีแค่เล็กๆน้อยๆนะครับบ่หลาย นะครับแล้วก็ ลำไผ่สีของเพิ่นนี่นะครับพี่น้องครับ จะเป็นสีมนๆครับพี่น้องเป็นสีมนๆเพิ่นเรียกว่าไผ่ซางหม่น นะครับเป็นไผ่ที่มีประโยชน์ครับพี่น้องครับ สิใช้ประโยชน์จากนอจากลำก็ได้ขายก็ได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาชมเรื่องราวนำกันครับว่า บ้านสวนที่หนุ่มโพธิ์ไทรปลูกไผ่ซางหม่นนี่นะครับ ปลูกหลายปานใดครับ <coughs> 3 2 1มื้อนี้ครับผมหนุ่มโพธิ์ไทรสิเว้าสู่พี่น้องฟังว่า มื้อนี้ครับผมหนุ่มโพธิ์ไทรสิเว้าสู่พี่น้องฟังว่า ไผ่ซางหม่นนี่นะครับแขนงเพิ่นนี่นะครับแขนงไผ่ซางหม่นนี่ลำใหญ่หรือว่าเนาะ3 2 1ที่นี่ครับผมหนุ่มโพธิ์ไทรสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า แขนงไผ่ซางหม่นลำใหญ่นี่ ขยายพันธุ์ได้บ่ครับพี่น้องครับหรือว่าแขนงน้อยๆที่เพิ่นแตกออกมาเป็นกิ่งก้านสาขานี่เฮาสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้บ่ คำตอบครับพี่น้องครับ หนุ่มโพธิ์ไทรลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว ได้ครับ แขนงไผ่ซางหม่นสามารถนำมาขยายพันธุ์ได้ วิธีนี้นะครับพี่น้องครับเหมาะกับ คนที่อยากขยาย พันธุ์ได้เร็วครับ และก็ประหยัดต้นทุน แบบบ่ต้อง ไปลงทุนซื้อแขนงหน่อมาปลูก นะครับ บ่ต้องขุดเหง้าจากกอใหญ่ และก็ยังสามารถที่จะตัดแขนงจากต้นแม่นะครับโดยบ่กระทบต่อ แขนงอื่นนะครับในลำต้นแม่ของเพิ่น นะครับบ่มีผลกระทบต่อหน่อที่จะแตกออกมานะครับพี่น้องเอาเป็นแหนงมาเลยบ่ง่าย นะครับ อ้าว มาเบิ่งวิธีการปลูกไผ่ซางหม่นนะครับลำใหญ่จากแขนงครับพี่น้องครับ ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องครับ เลือกแขนง ที่อายุประมาณ 8-12 เดือนครับ เอาง่ายคือปีหนึ่งเป็นต้นไปนะครับพี่น้อง ซึ่ง ต้นไผ่ซางหม่นที่ผมหนุ่มโพธิ์ไทรเฮ็ดอยู่นี่นะครับพี่น้อง ได้ประมาณ ก้อนนี่ประมาณปีขึ้นไปแล้วล่ะนะครับเกินกว่า12เดือนแล้ว ก็เลยว่า จะเอาแขนงมาขยายนะครับเพื่อหยังครับเพื่อที่จะ นำไปขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นให้หลายๆ พอจุดประสงค์คือหนุ่มโพธิ์ไทรที่ขยายให้เต็มเพราะว่าย่ำล่มย่ำหยังมาเนี่ยหนุ่มโพธิ์ไทรอยู่บ้านสวนนี่ รู้สึกว่าการปลูกไผ่เนี่ยมีประโยชน์แห้งครับในการดาลมไว้เป็นแนวป้องกันลมนะครับได้เป็นอย่างดี นะครับก็เลยว่าสิปลูกไว้ เลือกแขนง 8-12 เดือนที่หนุ่มโพธิ์ไทรได้ว่าไว้นะครับแข็งแรง มีใบต้องเขียวสดครับ ตาไผ่เนี่ยต้องสมบูรณ์ นะครับจากนั้นครับพี่น้องครับ ตัดแล้วก็แต่งตัดแต่งได้เลยนะครับ ใส่เลื่อยหรือว่า มีดมีคมตัดก็ได้ นะครับตัดแบบไหนครับตัดใกล้โค่นแขนงครับ หรือว่าตัดใบออกให้เหลือเพียง ใบน้อยๆนะครับจัก 2-3 ใบก็พอครับ เพื่อลดการคายน้ำ นะครับ จากนั้นครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องนำไปแช่น้ำ หรือว่าปักชำไว้ แช่ผสมฮอร์โมนเร่งรากประมาณ 4-6 ชั่วโมงครับ แช่ในน้ำ 4-6 ชั่วโมงเพื่อหยังครับ เร่งการเจริญเติบโตของรากครับ บ่แม่นได้แช่เบิดมื้อเบิดเว็นครับพี่น้อง 4-6 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ หรือว่าปลูกลงในถุงเพาะชำที่ผสมดินร่วน กับขุยบักพร้าว นะครับ ขั้นตอนที่4ครับพี่น้องครับขั้นตอนที่4การดูแลช่วงแรกครับ วางในที่ร่ม หรือว่าแดดลำไรครับแดดบ่หลาย รดน้ำให้ชุ่มครับแต่บ่แม่นแฉะ หากเพิ่นจะเริ่มออกประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ 30-45 มื้อโดยประมาณนะครับ จากนั้นครับ ขั้นตอนที่5คือเราต้อง ย้ายลงแปลงครับพี่น้อง นะครับ ยามรากเพิ่นแข็งแรงแล้วก็แตกใบใหม่ออกมาแล้วนะครับเป็นสัญญาณว่า เริ่มติดเลยได้ครับบัดนี้ ให้ย้ายไปปลูกลงในแปลงครับ ขุดหลุมลึกประมาณ พี่น้องครับประมาณ 40-50 เซน40 ฟุตกว่าๆถึงครึ่งเมตรว่าง่าย นะครับ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะครับหรือว่าปุ๋ยหมักเด้อพี่น้องครับ รองด้วยปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักครับ เคล็ดลับให้รอดเร็วแล้วก็โตใหญ่โตไวครับพี่น้อง ก็คือหลังปลูกระยะเวลา3เดือนแรกครับ3เดือนแรกนั้นอย่าให้ขาดน้ำครับ อย่าให้ขาดน้ำนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่รากเพิ่นกำลังตั้งโตครับ รดน้ำให้ชุ่มแต่ไม่แฉะ ใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักทุกๆ 2-3 เดือนครับ อัดปุ๋ยไปเลยครับ 2-3 เดือนเอาพอดีนั่นแหละเอาง่าย นะครับเพื่อเร่งการแตกหน่อและก็ควรตัดแต่งกอให้ โปร่งนะครับเพื่อให้หน่อเพิ่นที่ใหม่ที่โผล่ออกมานะครับได้ หากินเจริญเติบโตได้เต็มที่สรุปข้อดีของการปลูกไผ่ในรูปแบบของไผ่ซางหม่นแบบลำใหญ่ จากแขนงครับ ดีแนวใดครับ ได้ทั้งหน่อคุณภาพดี และก็ลำไม้ที่แข็งแรงต้นแม่เป็นจังไดต้นลูกเป็นจังซั่นครับ ประหยัดต้นทุน นะครับในการขยายพันธุ์นำนะครับเราบ่ต้องไปซื้อมากมายนะครับเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่น นะครับนี่ก็เป็นการประหยัดต้นทุนในการลงทุนที่จะปลูกไผ่ซางหม่น นะครับ ต่อมาครับขยายพันธุ์ในจำนวนหลายครับ ขยายพันธุ์ในจำนวนหลายในระยะเวลาอันสั้นครับในการปลูกไผ่ซางหม่น ถ้าเฮาไปขยายจากหน่อ นะครับมันก็ แทนที่เฮาสิได้หน่อใหญ่ขึ้นมาแม่นบ่ครับแต่ว่าเฮาเอาจากแขนงพอเอาจากแขนงเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ ได้หลายๆแขนงเอามาช่ำแช่ให้มันได้ประมาณจัก 4-6 ชั่วโมงนะครับเพื่อแช่น้ำเพื่อเร่งราก นะครับก่อนที่จะเอาไปลง เพาะชำไว้นะครับ มันก็จะประหยัดต้นทุนไปหลายนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่น ง่าย และก็ประหยัดครับพี่น้องครับแถมเป็นรายได้ได้อีก นะครับ เอาเกี่ยวกับการปลูกไผ่ซางหม่นมื้อนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องบ้านเฮานะครับเพื่อใช้ประโยชน์จากหน่อ และก็ใช้ประโยชน์จากลำ หนาครับใส่เป็นไม้ค้ำยันนี่จังซี่เลยครับเฮ็ดเถียงก็ยังได้ครับพี่น้อง ดีอยู่ได้ครับ ลำไผ่ซางหม่นได้ประโยชน์หลายนะครับกินหนอก็ได้ใช้ประโยชน์จากลำก็ดี นะครับหู้น้อยเนื้อหนา ต้องไผ่ซางหม่นครับ น้ำบ่หลายน้ำบ่มี นะครับบางต้นนี่เป็นมนอกโลกเป็นแบบ เอาง่ายคือ กลิ่นไอของไผ่นี่หอมแห้งครับพี่น้อง นะครับมีประโยชน์ครับปลูกไผ่ซางหม่นครับ ใช้ประโยชน์จากลำกินหนอก็ได้ พืชเศรษฐกิจ หญ้าที่สูงที่สุดในโลก ที่น่าจับตามองในโลกอนาคตครับไผ่ซางหม่นนะครับ ขอบพระคุณทุกการที่ตามรับชมนะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ นะครับหวังใจเหลือเกินว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องบ้านเฮานั่นละนะครับขอบคุณสำหรับการที่ตามรับชม หนุ่มโพธิ์ไทร Channel นะครับท้ายที่สุดนี้ขอกล่าวคำว่า อยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปัน สวัสดีครับ